สวัสดีครับวันนี้ เราอยู่ที่วัดเกตุมวดีศรีวรารามนะครับตำบลบางโทรัดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เป็นวัดที่สวยแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำบุญแล้วก็จะมาขอพรท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ อากาศวันนี้ร่มรื่นมากนะครับไม่ร้อนนะครับ ลมโคตรแรงนะครับลมแรงมากนะครับดูจากธงที่ปลิวนะครับ และนี่คือพระอุโบสถของวัดนะครับ ใหญ่มากนะครับแล้วก็สวยทั้งใหญ่ทั้งสวยนะครับมาดูกันได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นธงปักไว้เพื่ออะไรนะครับเยอะเยอะมากเลยครับตรงนี้ เหมือนเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือเปล่าครับแต่มีธงปักเยอะมากครับตรงนี้ ไม่รู้ว่าทางวัด ปัก เพื่อสื่อถึงอะไร ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับตรงนี้ ส่วนที่มองเห็นตรงนี้นะครับก็คือพระบรมธาตุเกตุมวดีนะครับตรงนี้ที่มองเห็นกันไกลๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ จุดนี้ที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับจุดนี้มาไหว้กันเยอะนะครับตรงนี้ของวัดเกตุม ตอนนี้เราก็จะเดินเข้ามาข้างในของพระบรมธาตุเกตุมวดีนะครับว่าข้างใน มีอะไรบ้างนะครับแล้วเราจะเดินเข้าไปดูกันครับ รูปปั้นที่อยู่ข้างหน้าเราก็เป็นองค์เสด็จพ่อร.5นะครับองค์ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ในบริเวณพระบรมธาตุเกตุมวดีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพระพุทธรูป ปางต่างๆนะครับ แล้วก็เกจิอาจารย์นะครับ ส่วนมากนะครับ ให้เรากราบไหว้บูชาอยู่ข้างในครับ เท่าที่เห็นนะครับ อาคารพระบรมธาตุเกตุมวดีนะครับ ภายนอกด้านข้างนะครับ ก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณอีก4ตนนะครับ ก็ สวยงามมากนะครับ4ตนนี้นะครับ ก็ จะเป็นองค์ที่เป็นสีสีแต่ละสีนะครับ ก็จะเป็นองค์สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน และก็สีแดงนะครับ สวยมากครับตรงนี้ เดินไปดูด้านหน้ากันครับว่าเป็นยังไงบ้าง องค์สีเขียวนะครับ ชื่อว่าท่านท้าวเวสสุวรรณมหาราชนะครับองค์สีเขียวๆนะครับ และถัดมาเป็นองค์สีเหลืองนะครับ ชื่อว่าท้าวทตระถะ มหาราชนะครับ ถัดมานะครับเป็นองค์สีฟ้านะครับ ชื่อว่า ท่านท้าว วิรุณหกะมหาราชนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ องค์สีฟ้านะครับ มีเสียงจุดประทัดแก้บนนะครับ และถัดมาเป็นองค์สุดท้ายนะครับ สีแดงๆนะครับ ชื่อว่าท่านท้าววิรูปักษ์มหาราชนะครับ มาทำบุญหรือมาเที่ยวมาขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ ได้นะครับ ที่วัดเกตุมวดีศรีวรารามครับ อยู่ตำบลบางโทลักนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ อยู่ติดกับถนนพระราม2นะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ เชิญมาได้ครับ
คุณช่วยทำบุญที่นี่เลย นะคะ